โชคลาภสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ครับชาวราศีเมถุนครับโชคของคุณในงวดนี้นั้นจะมาจาก เงินในกระเป๋าของคุณฮะแต่ขอให้เป็นธนบัตรขวัญถุงธนบัตรเก่าที่สุดนะถ้าใครไม่มีขวัญถุงไม่เป็นไรดูธนบัตรที่มันเก่าที่สุดอยู่ในกระเป๋ามันนานที่สุดโทรมที่สุดในตอนนี้ เป็นเลขอะไรนะครับลองเปิดดูเก่าที่สุดโทรมที่สุดเป็นเลขอะไรหรือมีเลขอะไรเขียนอยู่บนธนบัตรนะครับให้ไปเสี่ยงโชคด้วยเลขนั้นครับเพราะคุณจะได้เลขหรือโชคที่มาจากธนบัตรที่เก่าที่สุดในกระเป๋าหรือ ไปดูกระเป๋าสตางค์ใบเก่า ที่เราเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ที่ไหนนะครับมีเงินมียี่ห้อมีตัวเลขติดอยู่หรือเปล่า ไปเอาเลขตรงนั้นก็ได้นะครับเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับธนบัตรหรือกระเป๋าสตางค์ใบเก่าของคุณครับจะให้โชคนะฮะ ชาวราศีเมถุนครับ ในปักนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ระวังที่สุดเลยคือเรื่องของตัวเราเองเนื่องจากว่าเดี๋ยวหลังจากวันที่ 21 มิถุนายนจะเกิดสุริยุปราคาบางส่วนเป็นสุริยุปราคาวงแหวนทับคลาดลงบนราศีเมถุนซึ่งในวันนั้นนะครับกระทบกับชาวราศีเมถุนโดยตรงเพราะราหูทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนอยู่ และก็เป็นช่วงที่คลาดเกิดขึ้นในประเทศไทยบางส่วนด้วยเห็นด้วยในประเทศไทยดังนั้นแสงคลาดในวันนั้นอันตรายห้ามโดนห้ามสัมผัสเด็ดขาดและกระทบโดยตรงมันจะทำให้ส่งผลให้ชาวราศีเมถุนตั้งแต่ก่อนวันเกิดคลาด3วันก็คือวันที่ 19 20 21 3วันจนนับหลังคลาดอีก7วันถึงสิ้นเดือนตีกลมๆว่าตั้งแต่วันที่19ถึงสิ้นเดือน มิถุนายนขอให้ชาวราศีเมถุนให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของคำพูดเรื่องของอารมณ์ของเราจะสร้างปัญหา นะครับเพราะว่าดาวมันเดินเข้าคู่กับคำพูดการสื่อสารด้วยดังนั้นพูดไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่ชัดเจนคุยกันตกลงกันไม่เข้าใจมีเรื่องของการร้องของวิวาทะเจ้าอารมณ์เรื่องของคำพูดเกิดขึ้นจึงทำให้อารมณ์ของชาวราศีเมถุนในปักนี้ไม่ค่อยสู้ดีนักมีเรื่องกระทบกระทั่งความรู้สึกและจิตใจไม่เว้นแต่ละวันดังนั้นเนี่ยนะครับช่วงเวลาดังกล่าวให้ระวังอุบัติเหตุการเดินทางไกลการเดินทางตอนกลางคืนให้ระมัดระวังนะครับมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวมีดบาดเลือดตกยางออกแบบไม่ตั้งใจแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยการที่เราไปสักการะบูชาขอพระราหูเมตตาอย่านำสิ่งร้ายมาให้กับเราแต่อย่าไหว้วันที่ 21 เด็ดขาด ไหว้ก่อนหรือหลังวันที่ 21 ถ้าหลังวันที่ 21 ไปสัก 22 23 มิถุนาได้จะดีเพราะวันเกิดคาดไม่ควรขอพรเพราะเป็นวันที่พระราหูมีพลังด้านลบมากไม่ควรขอนะครับแล้วก็ให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับ นะการต่อชีวิตไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับคนป่วยคนเจ็บทำบุญลงศพนะครับ ตุนไว้ล่วงหน้าได้จะยิ่งดีนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของมันไม่ใช่แค่ว่าพลังของดาวคลาดเท่านั้นดาวอื่นๆที่กระทบดวงชะตาก็ไม่สู้ดีนะครับแต่โชคดีว่าดาวการงานเดินเป็นโชคลาภดังนั้นมันมีโอกาสในเรื่องของงานที่ต้องเร่งต้องรีบต้องทำแต่มันเร่มันลิ่ง มันรีบมันเร่งมันทำมันกลายเป็นว่ามันรนต้องระวังนะครับฝากเตือนเอาไว้ไพ่พยากรณ์ในปักนี้เตือนชาวราศีเมถุนเอาไว้โอเคแต่เรื่องความรักเรื่องครอบครัวกลับดีนะครับเพราะว่าเป็นไปอย่างที่คาดหวังฉลองอภิเษกมงคลได้ขึ้นโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะครับ2ความรักได้พบรักคู่ครองเอาเรื่องดีๆมาเรื่องมาให้ยิ้มให้มีความสุขแต่ก็ต้องระวังเอาไว้เพราะดาวเจ้าอารมณ์มันเข้านะครับบทจะดีดีใจร้ายร้ายบทจะร้ายก็ร้ายน่ากลัวนะครับดังนั้นไพ่ความรักค่อนข้างดีไพ่เกี่ยวกับครอบครัวเพราะไปนี้เป็นหมายถึงอภิเษก2ราชวงศ์การรวมตัวกันการแต่งงานนะครับข่าวดีในเรื่องของความรักความชัดเจนในเรื่องของงานแต่งงานชัดเจนขึ้นนะครับมีอะไรที่ดีขึ้นดังนั้นเสริมดวงยังไงเพิ่มเติมอีกนอกจากสิ่งที่ผมบอกไปทำบุญด้วยกันคนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วคบกันอยู่ดูใจกันอยู่หาโอกาสไปจับมือจูงมือทำบุญด้วยกันเสริมดวงของชีวิตคู่ให้มันแนบแน่นยิ่งขึ้นนะครับคนโสดก็ไม่เป็นไรก็ไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปสร้างบุญสร้างกุศลพาคนในครอบครัวไปทำบุญซะนะครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพราะว่าความรักกับครอบครัวเป็นความหมายเดียวกันเอามาเสริมดวงเสริมให้ชีวิตของคุณดีขึ้นดังนั้นอย่าน้อยฮะอย่าเครียดนะครับอารมณ์มันเยอะขึ้นลงง่ายโกรธโมโหไม่เว้นแต่ละวันแต่เอาเถอะมันยังมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่ระวังช่วง 19 ถึง 20 ถึง 30 มิถุนายนเป็นพอครับ